สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง All Channel นะครับ วันนี้ ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ไปไหนเลย ผมอยากจะบอกว่าผมติดโควิดนะครับ ติดโควิดโอไมครอนนะ สายพันธุ์โอไมครอน <coughs> สายพันธุ์ใหม่ นะครับ ก็สายพันธุ์นี้ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ผมก็รักษาตัวตอนนี้พรุ่งนี้ก็ครบละ วันนี้จริงๆวันนี้ครบแล้ว 11 วัน จริงๆโรงพยาบาลให้กักตัวถึงวันที่ 5 มีนานะครับ วันนี้วันที่ 4 นะครับ ตอนแรกก็จะทำรีวิวHome Isolation มาตั้งนานแล้วนะครับ ออกเสียงผิดขออภัยด้วย ผมเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดมาทุกซีซั่นนะครับ ตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยที่ตั้งแต่เดลต้า <coughs> อัลฟานะครับ แล้วก็มาโอไมครอน นะครับ ฉีดวัคซีนครบฉีดวัคซีน 3 เข็ม แอสตรา 2ไฟเซอร์ 1 นะครับ ฉีดไฟเซอร์ก่อนเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ไปทำงานอยู่ที่ห้างนะครับ แล้วก็ไปติดมาจากเพื่อนร่วมงานนะครับ อาการไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ อาการ <coughs> ตอนนี้เหลือแค่ไอนะครับ ผมไปบวชมานะ ไปบวชมาแล้วคราวนี้เป็นตอนกลับมาต่างจังหวัดพอดีก็เลยได้รักษาตัวที่นี่ ไม่ได้รักษาตัวที่โรงแรมหรืออะไรนะครับ อยู่ที่หอญาติ ซึ่งที่เนี้ยผมอะ มาอยู่กักตัวเนี่ยประมาณ 3 รอบนะครับ 3 รอบเลยนะ ผมกักตัวที่นี่ 3 รอบ รอบแรกเนี่ย ตอนนั้นกลับมาจากกรุงเทพช่วงเดลต้ามันกำลังระบาดแรงๆนะ แล้วก็มากักตัวที่นี่ 15 วันนะครับ เสร็จปุ๊บพอกักตัวเสร็จปุ๊บ พอออกจากหอได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ปรากฏว่าแม่ติดโควิด ก็มากักตัวที่นี่อีก 15 วันนะครับ ซึ่งผมอยู่ที่นี่มา โอ้โห ร่วมก็เกือบเดือนนะครับ หมายถึงรวมวันที่อยู่นะ เกินเดือนนะครับ แล้วผมก็ผ่านไปพอยุคเอาไอเดลต้าอัลฟาเดลต้าผ่านไป ผมก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพแล้วก็กลับมาที่สุรินทร์ ก็ปรากฏว่าตรวจ ATK ผลเป็นบวก นะครับ <laughs> มาเยอะ ผลเป็นบวกเสร็จ คราวนี้เขาก็ <coughs> ไปตรวจที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลเขาก็ให้อาการเขาบอกอาการไม่หนัก อาการไม่หนักก็เลยให้มากักตัวที่บ้านนะครับ พอนี้พอกักตัวที่บ้านเนี่ยมันมีน้องอยู่มีญาติอยู่อะไรเยอะเงี้ยครับ ก็เลยแยกออกมากักตัวที่หอญาตินะครับ ก็เลยจะมาแนะนำว่าเนี่ย ที่นี่ก็โอเค ผมอยากจะแนะนำเพราะว่าที่นี่ไม่มีคนมาพักนานมากแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ช่วง โควิดหายไปก็คือ <coughs> ไม่มีคนเข้ามาพัก แต่ว่า ผมคิดว่าที่เนี่ยมันโอเคมากๆ ตรงที่ว่ามันอยู่ตรงใจกลางเมืองนะครับ มันอยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์นะครับ มันอยู่ตรงแถวสะพานดาว แล้วก็ ค่าเช่าก็ไม่แพงนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มาแบบมาเรียนมาทำงานอะไรที่นี่นะครับ เป็นหอพักรวมนะ ชายหญิงได้หมดเลย นะ <coughs> ครับ แต่ว่า ถ้าเป็นนักศึกษานะครับ อายุไม่ถ้าเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยนะครับ นักเรียนที่อายุไม่ถึง 20 ปีนี่ ห้ามพักรวมกันชายหญิงนะครับ เพราะว่าผิดกฎหมายเนาะพรากผู้เยาว์ <laughs> อันนี้ก็ตามข้อกฎหมายไป เพราะว่าตามกฎของหอเขาก็อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเราก็เป็นมีความเป็นตัวส่วนตัวเนาะ นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำดีกว่าดูโหหน้าโทรมมาก เพราะว่าผมกักตัวอยู่นี่ก็คือ เพิ่งฟื้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูห้องแล้วกัน นะ ที่ผมกักตัวอยู่โอเดือนละ 1,500 นะครับ ไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะครับเฟอร์นิเจอร์มีให้ไม่กี่ชิ้น แต่ว่าส่วนใหญ่หอแบบประมาณนี้ก็ต้องเอาของมาเองอยู่แล้วนะ ทุกคน โอเค ไปดูสภาพห้องกันดีกว่า <laughs> นี่ดู โอ้โห สภาพห้องผมนะครับ <coughs> ขอโทษด้วยไอนะ ยังหายดีไม่มากนะครับ พัดลมอะไรพวกเนี้ย โต๊ะ <coughs> เก้าอี้นะครับ พวกเนี้ย อันเนี้ยเอามาเองหมดนะครับ เอามาเองหมด <coughs> ปลั๊กสามตรงปลั๊กสามตานะครับ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ที่จะมีให้ก็จะมีนี่ ตัวนี้เป็นชั้นวางของ นะครับ อันนี้เขามีให้แล้วก็มีตู้ นะครับ มีตู้แล้วก็มีราวตากผ้านะอันนี้ผมขอแกะก่อน <laughs> มีประตูสองชั้นนะครับ ประตูมุ้งลวดด้านหลัง <coughs> นะครับ เวลากลางวันร้อนๆก็เปิดประตูมุ้งลวดได้ นะ อันนี้เปิดมานะครับ นี่มีชั้นวางรองเท้านะครับ ชั้นวางรองเท้านี้เอาไว้ <coughs> เอาไปไว้หน้าห้องก็ได้นะ แล้วก็นี่มีราวตากผ้า อันนี้ผมตากผ้าอยู่โอ้เซ็นเซอร์ตากผ้าอยู่นะครับ ตากผ้าอยู่ผมไม่มีไม้แขวนนะ ผมมาตากเอง นะครับ มีระเบียงข้างหลังให้นะครับ เป็นระเบียงข้างหลังอย่างนี้นะครับ พื้นที่ก็กว้างอยู่นะครับ ประมาณ 15 ตารางเมตร ห้องประมาณ15ถึง15 ตารางเมตรนะ ประมาณนี้นะครับ ห้องไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็อยู่ได้นะ คนสองคนกำลังโอเค อันนี้ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ปกตินะ เป็นชักโครกเป็นส้วมธรรมดานะครับ ระบบขัน <laughs> แล้วก็มีที่ฉีดทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็มีกระจกอะไรปกตินะซิงค์ล้างจานนี้ยังไม่ได้ล้างจานใบดึงนะครับ มีราวตากผ้าตากผ้าขนหนูนะครับ ที่แขวน วางสบู่นะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคน เดือนละ 1,500 นะ ผมว่า ไม่แพงนะครับ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟนะ มันอยู่ใกล้ ใกล้เมืองด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะ นี่ผมมาอยู่ข้างนอกนะครับ คือที่ผมเปิดหน้ากากเดินคุยได้ก็คือว่าผมมีผมอยู่คนเดียวทั้งหอนะครับ <laughs> มีผมอยู่คนเดียวทั้งหออันนี้บรรยากาศหน้าหอนี่ข้างหลัง นะครับ ข้างหลัง นะมีประมาณ10ห้องนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครพักอยู่ที่นี่เลยนะครับ ห้องว่างมากนะทุกคน อันนี้ที่นั่งหน้าหอนะครับ มีโต๊ะม้าหินอ่อนให้นะ อันนี้พวกระบบไฟ นะครับ หอก็ประมาณอายุประมาณ10 ปีครับแต่ยังสภาพดีอยู่นะ ยังสภาพดีอยู่อยู่ได้ทุกคนเอาพัดลมมานะครับอันนี้ประตูรั้วข้างหลังนะครับข้างหน้ามีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ได้ประมาณ5 คันนะครับ ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ กี้มีคนออกมาเดินอยู่ผมเลยยังไม่อยากถ่ายนะเดี๋ยวไปถ่ายปิดเขาเอาเป็นว่าข้างหน้าหอ มีที่จอดรถได้นะครับมีที่จอดรถ5 คันนะครับประมาณ 5-6 คันนะประมาณนี้แล้วก็หอนี้ไม่มีคนตอนนี้หอผมมันไม่มีคนอยู่เพราะว่าผมอยู่คนเดียวนะครับ เพราะมันไม่มีคนมาพักช่วงนี้คนไม่มีแล้วก็เดี๋ยวก็เลยจะทำสื่อให้หน่อยเผื่อมีคนหาที่พักแถวๆสุรินทร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ตามห้องนะนี่มีอันนี้เป็นบรรยากาศทางโถงทางเดินนะครับจากข้างหน้าเดินเข้ามา ก็พื้นที่ก็ประมาณนี้นะครับกว้างอยู่นะครับ ก็เอารถมาจอดได้นะทุกคนเอารถมาจอดหน้าห้องได้แต่ว่า เรื่องการกลับรถอะไรพวกนี้มันจะกลับยากหน่อยผมแนะนำจอดข้างหน้าดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบ ชิวๆนะมาอยู่ข้างหลังนะครับ มาอยู่ห้องข้างหลังเนี้ย อันนี้คุณจอดรถสบายเลย นะผมว่าคุณจอดรถสบายเลยมอไซค์เนี่ย ห้องเนี้ยกำลังดีนะทุกคน ห้องเนี้ยพื้นที่เยอะนะครับถ้ามาอยู่ แต่ว่าจะอยู่ติดกับหอข้างๆหน่อยก็ จะมีปัญหาเรื่องเสียงหน่อยก็ต้องใช้เสียงเบาๆนะครับอันนี้รถผมเอง ผมจอดไว้นะครับเดี๋ยวพอหายแล้วผมก็จะเอา รถออกไปนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดินไปถึงข้างหน้านี่ นะครับอันนี้ราวตากผ้านี่เห็นไหมเจ้าของห้องมีคนเคยอยู่ห้องนี้นะครับเขาเอาผ้ามาตากตรงนี้นะครับแล้วระเบียงเขาก็ทำได้เนี่ยห้องนี้แนะนำนะ ผมมาอยู่โอเคนะ พื้นที่กว้างขวางดีนะครับ เพราะว่าคนเก่าเขาก็มาอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้ครับทุกคนประตูไม้ก็มีไฟนะครับ ไฟหน้าห้องนะครับ ทุกห้องนะมีไฟหน้าห้องแล้วก็อันนี้จะเป็นไฟ <laughs> เป็นไฟเปิดอัตโนมัตินะครับแต่ว่าที่เอาออกเพราะว่ามันมีสวิตช์เดียวนะครับมันแล้วคือพอคนไม่อยู่เนี่ยไฟเนี่ยมันก็จะติดอยู่ตรงนี้ดวงหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันจะมี3ดวงแต่ว่าพอนี้ต้องเอาหลอดออกหนึ่งหลอด เอาหลอดออก2หลอดเลยเพราะว่าให้เหลือแค่หลอดเดียวเพราะว่ามันเปลืองไฟแล้วไม่มีคนอยู่นะครับเปิดแค่ให้มันมีแสงสว่างเพียงพอแต่ว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะติดไฟเพิ่มให้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟตามทางเดินเลยแต่ว่าตอนกลางคืนก็แสงสว่างเพียงพอครับทุกคน เดินได้ไม่มืดนะครับเพราะว่าข้างหน้าก็มีไฟอยู่ข้างหน้าอีกดวงหนึ่งนะครับ ครับที่นี่ก็เดือนละ 1,500 บาทนะครับไม่รวมค่าน้ำค่าไฟถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาทางเพจผมได้แล้วก็เดี๋ยวผมติดต่อญาติให้นะครับ ครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้อะไรเงี้ยนะครับ ผมแนะนำนะเพราะว่า ราคานี้ก็หายากแล้วนะครับเดือนละ 1,500 บาทนะครับใน ใจกลางเมืองสุรินทร์นะมีมอไซค์คันหนึ่งนะครับนักศึกษาเนี่ย นะครับเรียนอยู่สินธรสวคหรือว่าม ราชภัฏราชมงคลนะครับเทคนิคนะครับใครมาพักอยู่แถวเนี้ยผมว่าโอเค กำลังโอเคเลยนะก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมพักอยู่นะครับผมกักตัว <coughs> ประมาณ14 วัน นะครับแต่ว่า โรงพยาบาลเขาบอกให้กักตัวแค่ 10 วันก็ออกได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตรวจ ATK นะครับ 3 เดือน PCR ก็ไม่ต้องตรวจเพราะว่าผลไอ เชื้อมันยังอยู่ในตัวเชื้อ ทุกคนที่เป็นโควิดอ่ะคือตอนนี้ <coughs> มันจะมีเชื้ออยู่ในร่างกายทุกคนนะครับ ก็ตรวจไปยังไงก็ผลก็ยังเป็นบวกอยู่ เขาบอกว่าประมาณนั้นนะ แต่ว่า ถ้า ยังไงอะแต่ว่าเชื้อมันจะไม่สามารถแพร่ไปหาคนอื่นได้แล้ว หลังจาก 10 วันนะครับ หลังจาก 10 ถึง 14 วันนะครับ หมอเขาบอกไป อย่างนี้ <coughs> สำหรับโอไมครอน แต่อาการที่น่าระวังคือมันสามารถลงปอดได้ก็คือตรงที่ว่ามันมีอาการ หอบเหนื่อยนะครับ เจ็บหน้าอกอะไรพวกเนี้ย <coughs> มันมีโอกาสที่จะเป็นได้ แต่ว่าอาการไออะไรพวกนี้ก็กินยาตามอาการไปนะครับ ยาแก้ไอยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ได้ยาพวกฟาวิโรเลียหรืออะไรที่เขาไว้กินพวกยับยั้งเชื้อนะครับ ผมว่าพ่อหมอบอกว่าอาการผมไม่หนัก ผมได้แค่พารายาแก้ไอ แล้วก็ยาน้ำที่เป็นยามะขามป้อมแค่นั้นเอง นะครับ ที่เหลือก็ปล่อยให้ร่างกายเขาแบบว่า สร้างภูมิต้านทานกันเองไปนะครับ อันนี้ผมเพิ่งไปบวชมาโลนซ่าเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ทุกคนผมก็แนะนำนะ เพราะว่าผมมากักตัวอยู่ที่นี่โอ้โหนานมากนะครับ แล้วก็โอเคอากาศดีไม่ร้อนนะครับ มีระเบียง มีหลังคา มีร่มให้นะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ แต่เป็นโควิดนี้แม่งโคตรเซ็งเลยนะทุกคน เสียเวลาชีวิตมากนะครับ เสียเวลาชีวิตมาก เสียโอกาสเยอะนะครับ ประกันที่ทำเอาไว้นะครับของบริษัท The One นะครับ ก็เจ๊ง <laughs> ซวยจริงๆ โอเคก็ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครสนใจอยากมาเข้ามาพักที่หอก็ เข้ามาได้เลยนะครับ แนะนำนะครับ ติดต่อมาทางเพจได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่ผมจะได้ไปเที่ยวสักทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกลับไปทำงานรอผมยาวดีๆก่อนนะ เดี๋ยวไปเที่ยวให้ดูนะครับ ไปสภาพนี้ไม่ค่อยหล่อเท่สักเท่าไหร่นะครับ ยังโทรมอยู่ขอ กลับไปทำให้ร่างกายกลับมาฟิตปังเหมือนเดิมหน้าใสขาวปิ๊ง <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายตามสภาพไปก่อนนะครับ โควิดมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะทุกคน ตอนนี้ คือทุกคนสามารถเป็นได้อะจริง ทุกคนสามารถเป็นได้แล้วก็ดูแลตัวเองกันไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันติดง่ายหายง่าย แต่ว่าไม่ได้หายเร็ว แม่งก็เป็น 10 วันนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมจนจบสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย